สวัสดีค่ะพบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของน้ำหอมนะคะ ซึ่งเป็นของแบรนด์ Vera Wang ค่ะ Princess ขวดสีม่วงนั่นเองก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย
Each time I see a crowd of people, people, people. Each time I see a crowd of people, people. Each time I see a crowd of people, people,
ส่วนของคอนเซปต์ของน้ำหอมนะ
people.
คะ Vera Wang Princess ขวดสีม่วงตัวนี้จะออกแนวมีความ
Each time I see a crowd of people.
fruity นะคะช็อกโกแลตวานิลาแล้วก็ sweet นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบน้ำหอมในกลุ่มที่เป็นวานิลานะคะ ก็น่าจะได้ทดลองกลิ่นนี้นะคะ ที่พี่มาแนะนำเพราะว่าเป็นกลิ่นที่พี่ชอบมากต้องบอกในตอนต้นเลยว่าชอบมาก ตอนนี้อินแล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของโน้ตของน้ำหอม Vera Wang Princess นะคะ top note จะเป็น Water Lily Apricot Apple แล้วก็ Mandarin Orange Middle Note จะเป็น Dark Chocolate ค่ะ Guava Tiare Flower แล้วก็ Tuberose Base Note ค่ะ จะเป็น Vanilla Amber แล้วก็ Woody Note พอเราได้ทราบถึงคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็จะบอกได้เลยว่าเป็นน้ำหอมที่จะเป็นออกแนวที่ในเริ่มต้น top note เนี่ยจะเป็นกลิ่นออกแนวผลไม้นิดๆนะคะ แต่พอผ่านไปประมาณ 5-10 นาทีปุ๊บเนี่ยในส่วนของ middle note นะคะที่เป็นช็อกโกแลตแล้วก็วานิลาเนี่ยจะอบอวลขึ้นมาแล้วค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียว เป็นกลิ่นที่พี่บอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่วัยใสขึ้นไปจนวัยทำงานเลยนะ ถือว่าเป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ครอบคลุมทุกสถานการณ์ยกเว้นงานที่เป็นทางการหนักๆเท่านั้นเองนะ แม้แต่การออกเดทก็ยังใช้ได้เลยพี่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่น่ารักบอกไม่ถูกคือตอนนี้พี่อินมากแล้วก็ใช้ตลอดบางทีนึกอะไรไม่ออกอยู่บ้านก็ใช้ออกไปข้างนอกก็ใช้ไปไหนก็ใช้คือใช้หมดเลยเพียงแต่ว่าถ้าอยากให้ติดทนนานก็เพียงแค่เพิ่มสเปรย์การใช้มากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ไม่เกิน 4 สเปรย์ก็จะสามารถติดทนนานได้แล้วนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า 5 ชั่วโมงก็หมดแล้วเราก็สามารถเติมได้ กลิ่นนี้น่ารักน่ารักจริงๆ พี่แนะนำเลยนะคะ ราคาขวดใหญ่ประมาณรู้สึกจะประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครได้ test แล้วชอบพี่แนะนำให้ซื้อไซส์ใหญ่เลยพี่เชียร์มากๆ เป็นน้ำหอมของผู้หญิงนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ยูนิเซ็กกลิ่น Princess เป็นของผู้หญิงขวดสีม่วงเลยนะคะ หอมน่ารักมากๆวานิลาช็อกโกแลตลงตัวกำลังดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวพี่คิดว่าได้หมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าแต่งตัวเท่ๆมากๆ ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้เท่านั้นเองนอกนั้นก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ
Each time I see a crowd of people,
เพราะฉะนั้นสำหรับการสรุปคะแนนของน้ำหอม Vera Wang Princess ตัวนี้พี่ให้เท่าไหร่ต้องบอกเลยว่าให้ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ ให้100เต็ม 10 อย่างได้เลย ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ยอดเยี่ยมมากๆทำออกมาได้ดี performance ทำได้ดีกำลังดีที่สุดเลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับสาวๆที่กำลังหาซื้อน้ำหอมที่ราคาไม่แรงนะคะ ซื้อให้ตัวเองหรือซื้อนะคะเป็นของขวัญให้เพื่อนสาวเนี่ยก็สามารถนะคะใช้ตัวนี้ได้เลยรับรองว่าต้องติดใจแน่นอนค่ะ แล้วก็เน้นย้ำว่าในเรื่องของน้ำหอมเป็นความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นเองนะคะ ก็ให้ทดลองกับตัวเองก่อนจะดีที่สุดค่ะ แล้วก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา9โมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
People, people, people. Each time I see a crowd of people, people. Each time I see a crowd of people, people, people. Each time I see a crowd of people.